สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แววน้อยก็จะมาทำเมนูอร่อยให้ทุกคนทานอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเมนูต้มแซ่บตีนไก่ใส่เห็ดฟางนั่นเองค่ะ แววน้อยก็จะมีพริกแดงนะคะ เห็ดฟาง และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือมะนาวค่ะ แววน้อยก็จะต้มน้ำให้เดือด เพื่อที่จะเอาตีนไก่นะคะ ลงไปต้มก่อนค่ะ น้ำเริ่มเดือดมากแล้วนะคะนำตีนไก่ที่ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ ลงไปต้มได้เลยค่ะ แววน้อยจะใช้เวลาต้มตีนไก่ 20-30 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ตีนไก่เปื่อยนั่นเองค่ะโอ้น้ำเดือดมากเลยค่ะ ตอนนี้แววน้อยก็จะตักฟองออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาคาวค่ะ ตักออก ตักฟองออกให้หมดนะคะ เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าฟองนี้จะทำให้มีกลิ่นคาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ ช่วงที่เราจะรอ 20-30 นาทีนะคะ ช่วงที่รอตีนไก่เดือดนะคะ แววน้อยก็จะมาหั่นเห็ดฟาง ต้นหอม ผักชีใบยาว แล้วก็พริกสดไว้รอนะคะ ตอนนี้นะคะ แววน้อยก็หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมทั้งพริกสดแล้วก็เห็ดฟางด้วยนะคะ ที่ต้มแซ่บตีนไก่วันนี้นะคะ แววน้อยใส่เห็ดฟางด้วยเพราะว่าอยากกินด้วยค่ะ เมนูนี้คือต้มแซ่บนะคะ ไม่ใช่ต้มยำนะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหม้อตีนไก่กันเลยค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ เราเปิดฝาหม้อออกมาเลยค่ะหูเห็นไหมคะ ต้มได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ตีนไก่ก็พองแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปื่อยมากกว่าเดิมแล้วค่ะ เห็นไหมคะหลังจากที่ต้มตีนไก่ได้ที่แล้วนะคะ แววน้อยก็จะมาเทน้ำร้อนที่เราต้มตีนไก่ทิ้งนะคะ ที่เป็นน้ำแรกอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะเปิดน้ำ อันนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะ เป็นน้ำกรอง ล้างเท้าไก่ค่ะแววน้อยล้างเอาความมันออกนะคะตอนต่อไปนะคะ ก็เทน้ำสะอาดลงค่ะ เพื่อที่จะต้มแซ่บนะคะ รอบที่2ค่ะ ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เมนูต้มแซ่บวันนี้นะคะ แววน้อยก็จะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้รสกลมกล่อมมากกว่าเดิมค่ะ น้ำเดือดมากแล้วนะคะ เราก็ใส่ตีนไก่ที่เราต้มน้ำแรกไปนะคะ ปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราค่อยปรุงรสทีหลังค่ะ เปิดฝาหม้อเลยค่ะ ว้าว น้ำเดือดมากแล้วนะคะ แววน้อยก็จะใส่เห็ดฟางลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยพริกแดงหั่นซอยนะคะ ใส่ลงไปเป็นบางส่วนค่ะ ไม่ต้องใส่ลงไปหมดนะคะ โรยด้วยผักชีฝรั่งหั่นซอย ใส่ลงไปเป็นบางส่วนค่ะ เพื่อที่จะได้ให้หอมนะคะ แล้วก็ต้นหอมหั่นซอยค่ะ ตอนนี้นะคะ แววน้อยก็ต้มได้ที่นะคะ แววน้อยก็จะมาตักมะขามเปียกนะคะ ทิ้งนะคะ ไม่งั้นอ่ะ มันจะเปรี้ยวเกินไปนะคะ เดี๋ยวต้องแยกเห็ดฟางออกไปก่อนค่ะ ได้แล้วค่ะ ตักทิ้งไปเลยนะคะ ตีนไก่นี่เห็นไหม พองน่ากินแล้ว เป็นตาแซ่บเนาะ หอมมาก อ้าว เห็นไหมคะ ตีนไก่เปื่อยดีจังเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่แตกระแหงแบบนี้แสดงว่าสุกแล้ว ตรงอุ้งมันนี่ เนี่ย ตรงเนี้ย อร่อยมากนะคะทุกคน ตรงอุ้งตีนนั่น แซ่บหลาย เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ แต่ว่ามะนาวอ่ะยังไม่ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราใส่ทีหลังค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแววน้อยจะใส่อะไรเพิ่มเติมนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวแววน้อยขออนุญาตใช้กระบวยตักเลยนะคะ เพราะว่า หู ตีนไก่นี่ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นี่ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยเลยค่ะ แววน้อยขอฝากกำลังใจจากท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแววน้อยด้วยนะคะทุกคน แซ่บๆเยิ้มๆเลยค่ะ โรยน้ำแซ่บๆลงไปเลยนะคะ เป็นตาแซ่บ นี่หลังจากนั้นนะคะ ก็โรยพริกสดลงไปค่ะ ตามด้วยผักนะคะ ต้นหอมหั่นซอย ผักชีใบยาว ก็จะบีบมะนาวแซ่บๆค่ะ ขออนุญาตใช้ที่บีบนะคะ นี่ค่ะทุกคน แววน้อยจะใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ เพราะว่าแววน้อยได้ใส่มะขามเปียกลงไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมเปรี้ยว ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ แววน้อยขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปรวม vawnoi Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ